พี่น้องแกงส้มของเราเป็นแกงส้มขาหมูนะแบบนี้นะซึ่งทีนี้เราแกงกับผักกาดดองนะคะนะซึ่งเราใช้เครื่องแกงจาก ปาติมนะปาติมเครื่องแกงเมืองคอนนะเครื่องแกงปาติมนี่เป็นที่การันตีอะไรว่าร้อย <laughs> ฟินแหละยวบยวบยาบยาบเอาไม้หมด <laughs> เครื่องแกงปาติมนี่แบบ ตึ้งรสมาก เรามาจิ้มน้ำแกงกันเลย ต้องคลอด ได้เลยงก ลูกนั่งบ้านเรา โอ้ยเรื่องของแกงส้มปลาติมมันร้อยแบบนี้อ่ะเนี่ยวัดไอ้บีจ้องจบรสชาตินี่เผ็ดกำลังดีพี่น้อง นะ ไม่ได้เผ็ดโดด แล้วก็เครื่องแกงนี่ไม่ขมบางทีฉันเจอเครื่องแกงขมกินไม่ได้จะลิ้วก้าวปากไว้เจ้าไหนกินไม่ได้อยากกิน เครื่องแกงอร่อยมากเลย อร่อย ได้แกงส้มมาก็ต้องนอกกับป่าลังไปเนาะข้อต่อนั่งนะ เครื่องแกงแกร่อยนะเครื่องแกงบ้านเราถ้าไม่เผ็ดไม่ร่อยไปเนาะ ถ้าใคร กินเผ็ดหน่อยๆก็ ใส่หน่อยๆ ไม่น่ากินได้เปลือต้นเล่แต่นี่เครื่องแกงปลาติมนะทำสดไม่เรียบร้อยตอนนี้สั่งได้แล้วทีปลาติมเครื่องแกงเมืองคอนเพจนี้เลยพี่น้องนะเรามีทั้งเครื่องแกงส้มเครื่องแกงถี เครื่องแกงส้มนี่นะคะเราสามารถพาไปทำแกงส้มได้เครื่องแกงคั่วเครื่องแกงถีแกงคั่วได้แกงเผ็ดๆได้แกงผุงปลาได้แกงถีได้พี่น้องอันนี้ครบจบวงจรเลยในเครื่องแกงเดียวนะและตอนนี้นะพี่น้องนะ ท่านสั่งแล้วมีโปรโมชั่นเรียบร้อย หนึ่งชุด 280 บาท ได้ไปเลยอย่างละครึ่งโล เราแถมเคยอีก 250 กรัม ที่พิเศษไปกว่านั้นพี่น้อง ส่งฟรีทั่วราชอาณาจักร ถ้าพี่น้องสนใจก็เม้นกันไว้ได้เลย เดี๋ยวให้ทางเพจเข้ามาตอบนะ สั่งติดตู้เย็นไว้เลย ของเรานี่นะ บดเหมือนกับว่าเครื่องแกงทิ่มเองอะพี่น้อง คือไม่เละ ไม่แฉะ ไม่เป็นน้ำ มันทำให้เก็บได้นาน แต่พอไปถึงบ้านท่าน มันอาจจะคายน้ำมั่ง เพราะว่าเครื่องแกงมันมีความชื้น เราไม่ใช่ตากแบบว่าแห้งแป๊กๆ เหมือนลูกอีนั่นนะพี่น้องนะ <laughs> ไอ้นี่ก็คือ เพราะว่าเราบดแล้วทีนี้ เราจะบดให้มันแห้งที่สุด เพื่อที่จะไม่ให้มันบูด มันจะได้นาน นี่ก็เราทดลองกันมาแล้วประมาณ 30 กว่าปีพี่น้องนะ เครื่องแกงสูตรนี้ก็คือ เอาตะ พันเบอร์ปือป้าติ๋มกาคือแกแค่อีร้อยแล้ว <laughs> แต่ว่าแกทดลองมาเป็น 30 ปีแล้วพี่น้องนะ สั่งได้ ตอนนี้เราแถมเคยกัน <laughs> เม้นสนใจไว้เลยนะคะ